โอเคนะครับ สวัสดีครับ วันนี้นะผมจะมาสอนวิธีการทำ เนี่ย หาแป๊บ รอนะรอนะ โอเค รอแป๊บนึงนะครับ รอแป๊บนึงรอแป๊บนึง ลำโพงอยู่ไหนเนี่ย โอเค เข้ามาสองอันเลย โอเคนะครับ โอเคอาจจะไม่เป็นอะไรสำหรับตอนนี้นะ โอเคนะอันนี้ มีอยู่14นาทีแล้ว36นาทีแล้วฮะเราจะได้48แล้ว โอเค เอาจากฟักค้างอีก โอเค ไม่เป็นไรโหลดแป๊บ เดี๋ยวรูปพวกนี้หมดก่อน ฟัก เฮ้ย ไม่เอาเลย เดี๋ยวตัดไปตอนที่มันเสร็จเลยแล้วกัน โอเค ไม่ต้องตัดแล้วไม่ต้องตัดแล้ว ตัดดีกว่านั้นตัดดีกว่า วันนี้นะผมจะมาสอนวิธีการลงชื่อเข้าใช้นะ สำหรับใครที่มีรหัสแล้วแต่มันใส่ไม่ได้นะ โอเค ให้กดไปที่ลงชื่อเข้าใช้นะโอเคแป๊บนึง ความช้าเขามาความช้า พาราเกต ทอทอร์ไม่เอา มันฟังตอนเล่นเกมกูไม่สนเลยไม่สนไม่สน โอเคนี่4นาทีแล้วนะครับ4นาทีแล้ว หมดเวลาสนุกนะสินี่อะไรวะเนี่ยวะเนี่ยตอบเพน โอเค เปลี่ย ค้างอีก ตายตายตายคมกูตาย นะ แล้วก็เลือกอีเมลที่คุณจะสมัครนะ ชื่อผมจะเอาเป็น Worrapol GamerChannel ก็กดเข้าไปเนี่ยค้างตลอดเลย เนี่ย ฟัก2นาทีเนี่ยยังไม่เสร็จเลย อะไรวะ so fuck โอเค ใช้ Worrapol GamerChannel ปรหัสผ่าน0ไม่บอกเลยนะ โอเค นี่ พอเสร็จแล้วก็มันจะขึ้นว่าป้องกันชื่อของคุณนะ แต่ผมจะไม่อัปเดตก่อนนะ กดเสร็จไป งานเราก็จะได้แล้วนะ คือผมแนะนำนะ ถ้าคุณจะว่า คุณจะ ทำ YouTube ใช่ไหม แล้วพอคุณปิดเครื่องไปอ่ะ คุณก็จะต้องสมัครใหม่นะ ผมแนะนำนะครับ ให้คุณเอากระดาษมาแล้วก็จดรหัสไว้แล้วก็ไปเก็บตรงไหนก็ได้ที่เพื่อนเราจะไม่เห็นนะ เพราะว่าเดี๋ยวเขาจะไปทำคลิปกวนตีนเรามกมกเลย <laughs> เฮ้ย ไม่เกี่ยวแล้วเว้ย โอเคอะไรเบิร์นเฮส นี่อะไรอ่ะพี่เก๋ไก่นะ เดี๋ยวผมจะจบคลิปนี้แล้วก็ไปดูพี่เก๋ไก่เก๋ไก่ดีกว่า พ่อบ้านใจกล้า EP 5 เออ EP 5มาแล้วเว้ย เย่เย่เย่1 ล้านเยน อะไรอ่ะ เฮ้ย เฮ้ย มันค้างอีกแล้วใช่ไหม โอเค 5 วิธีปลดซี่แฟนด้วยเงิน 1 ล้านเยนนะ โอเคฮะ อย่าลืมไปติดตามพี่เก๋ไก่สไลเดอร์นะเดี๋ยวผมกดตามแป๊บ ทั้งหมด บันทึก เป็นไรนะ โอเคนะสำหรับวันนี้ก็ขอตัวไปก่อนนะ โอเคพระหน้า บ๊ายบาย และอย่าลืมแหละอย่าลืม อย่าลืม กดไลค์ แล้วก็กด กระดิ่ง แล้วก็กดติดตามกด subscribe แล้วก็กดไลค์แล้วก็กดกระดิ่งนะและที่สำคัญอย่าลืมกดไปที่แชร์ด้วย เพื่อให้ทุกคน เห็นนะ แล้วก็ ทำให้พี่เก๋ไก่สไลเดอร์เอ้ย พี่เก๋ไก่สไลเดอร์บ้านรวย เอ้ยไม่ใช่ <laughs> โอเค บ๊ายบาย